ไทยต่อไทยพูดต่อกันว่า ตั้งแต่เราเกิดท้องพ่อท้องแม่กันมาโบราณกาลเนี่ย ถ้าจะให้ถูกต้องดีงาม แล้วเอาไปเป็นแบบฉบับในการเดินทางชีวิตเนี่ยอย่างแท้จริงไม่ต้องมาล่งงมงาย ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันก็คือให้ยึดถือกรรมวาที ถ้าคุณขยันนะคุณจะรวยแน่ว่าไงถ้าคุณขี้เกียจนะคุณจนแน่ว่าไง ยึดการกระทำเป็นหลักคุณอยากเป็นอะไรคุณต้องทำอย่างนั้น เราอยากจะเป็นคนไทยแท้ที่จริงใจเราก็ต้องแสดงอารมณ์ความเป็นไทยแท้ออกมา เขาเรียกว่า สัมผัสแล้วมันรู้สึกแบบเหมือนกับ feeling อ่ะเข้าใจ feeling ไหมคือพูดแล้วมันมันได้อารมณ์หรือว่ามันเกิดความรู้สึก เป็นมิตรแล้วก็ อะไรกันอย่างเงี้ย นี่กรรมวาทียึดถือกรรมวาทีเป็นหลักไม่ใช่เชื่ออะไรที่มันไม่มีเหตุมีผลนะเอาหลักเอาความจริงเอาเหตุเอาปัจจัยที่ที่พิจารณากันได้ทุกคนเนี่ยเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้หิวหิวก็ต้องกินว่าง่ายๆง่วงง่วงก็ต้องนอนเจ็บเจ็บก็ต้องไปไปโรงพยาบาลตายตายก็ไปเผาอย่างเงี้ยเอาเหตุเอาผลเอาความดีงามตัดสินกันอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ากรรมวาที เมื่อเรามีกรรมวาทีแล้วเป็นรากเป็นเม็ดแล้วสิ่งที่จะเป็นลำต้นให้กรรมวาทีตัวเนี้ยใหญ่โตขึ้นเจริญรุ่งเรืองขึ้นก็คือวิริยะวาที ต้องขยัน ต้องอดทนต้องต่อสู้ ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆเลยอยากเป็นคนดีต้องต้องต้องทำดีถึงจะได้ดีอยากเป็นคนชั่วก็ก็ทำชั่วมันก็ได้ชั่วอย่างเงี้ยขยันไปสิ เมื่อวิริยะวาทีที่ถูกต้องดีงามมัน มันโตเต็มที่แล้วมันจะออกดอกชื่อว่า รมมณีคือร่มเย็นนั่นเอง อาจารย์อย่างเงี้ยมันมาจากกรรมวาทีตัวหลักคุณจะเลือกกรรมขาวหรือกรรมดำคุณเลือกเลยอ้าวคุณเลือกกรรมกรรมขาวมันจะโตเป็นเจริญรุ่งเรืองได้ต้องวิริยะวาทีต้องขยันต้องทำบ่อยๆต้อง เป็นนิเป็นเป็นอะไรนะเป็นความเคยชินจนเป็นนิสัยจนเป็นสันดานไปเลยว่าง่ายนะทำจน ติดตัวไปแล้วความดีงาม แล้วมันจะออกดอกเป็น รมมณีก็คือความร่มเย็นความถูกต้องต้องไปอย่างนั้นชีวิตจึงจะเรียกว่าไทยแท้นั่นเองไทยแท้ต้องเป็น ไอ้คำว่ารมมณีหรือลมมณีเนี่ยมันเป็นไวยพจน์ของคำว่านิพพาน พอบอกนิพพานเนี่ยดูเมื่อมันลึก แต่พอบอกว่ารมมณีเนี่ยรู้สึกว่ามันเนี่ยเออ มันร่มเย็นนะ แต่ไวยพจน์มันมันสงบนะ มันสะอาดนะมันมันสดชื่นนะอะไรเนี่ย บรรยากาศสิ่งแวดล้อม อะไรพอมาสัมผัสแล้วมัน มันเหมือนกับเป็นรมมณีอะว่าง่ายนะมัน ถ้าทำได้อย่างนี้ก็ ชีวิตมีค่าว่าง่ายนะชีวิตมีค่า เอาละแค่นี้นะ